หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ลายไม้ครับ อื้อหือดู เป็นไม้แท้นะครับ ลายเหมือนไม้สักครับผมนะ ลายเหมือนไม้สักนะ แต่ไม้อะไรไม่รู้นะ <laughs> แต่ว่าพูดถึงว่าลายครับ ลายตัวเนี้ยที่เขาทำเนี่ย มันจะเหมือนกับไม้สักไม้อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะ มันก็เป็น หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง อัดแก๊สปกตินะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นความสวยงามที่ลงตัวนะ ผมว่านะ คือสีดำมันเข้ากับลายไม้แบบนี้ดี มันดูเก่าๆดีครับ มันดูแบบว่าแนวคลาสสิกนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นของเบลนะครับ ซึ่งไอองค์ประกอบแบบนี้คือแต่งมาเดิมๆเนี่ยประกับไม้ตัวนี้มันจะเป็นพลาสติกที่เป็นลายสีน้ำตาลนะครับ อันนี้ก็จะทำแต่งเพิ่มเข้าไปนะครับ มันก็เลยดูดุขึ้นมาอย่างนี้ เฮ้ยดูเหมือนปืนจริงขึ้นมาแล้วนะนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอลลอยเหมือนเดิมครับ น้ำหนักเหมือนเดิมทุกอย่างทุกประการนะครับ จริงแล้วถ้าเราอยากจะให้ปืนมันสวยกว่านี้นะครับ เราควรที่จะฉีดไอ้น้ำยาซิลิโคนนะครับ เคลือบเข้าไปนะครับ เป็นกระป๋องนะครับ เป็นเหมือนสเปรย์ฉีดกระป๋อง ไม่ใช่ไอตัวน้ำยาหล่อลื่นนะครับ ไม่ใช่คนละอันกัน อันนั้นมีหล่อลื่นด้วย แต่มันมีซิลิโคนเคลือบทำให้ตัวพวกวัสดุปืนเนี่ยมันเงาอีกทีหนึ่ง เดี๋ยววันหลังจะค่อยมารีวิวกันให้ดูนะครับ ตัวน้ำยาซิลิโคนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปลอง test ดูนะครับ ตัวนี้เติมแก๊สเหมือนเดิมนะครับ หลักการเติมแก๊สก็คือนำรูแก๊ส ซึ่งแก๊สที่ใช้จะต้องเป็นแก๊สสำหรับเติมนะครับ ไม่ใช่แก๊สหุงต้มนะครับ นี่เป็นแก๊สกระป๋องสำหรับตัวบีบีกันโดยเฉพาะนะครับ รูตรงนี้นะครับ ก็เอาไปครอบรูเล็กๆตรงนั้น แล้วเราจะเห็นยาง ฉะนั้นเวลาเราเติมเราอย่าจึ๊บออกมาอย่างนี้นะครับ เราเติมไปสักสิบวิก็พอครับ หรือห้าวิก็ได้สัก สามสี่ ครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็กดลงไปนะครับ แบบนี้นะครับ หนึ่ง เห็นไหมครับ ก็แค่นี้ แต่ว่ามันจะเต็มอยู่แล้วแหละนะครับ มันก็เลยมันแรงดันมันอาจจะเยอะ มันก็เลยดีดออกมานะครับ เราเติมเนี่ย เมื่อกี้ประมาณสิบวิเนี่ย จะยิงได้ประมาณสองแม็กโดยประมาณนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้เกี่ยว นี่ตรงนี้เกี่ยวแล้วก็ลากมาใส่ตรงนี้แบบนี้นะครับ เกี่ยวเพื่อที่จะให้สปริงเนี่ยมันลงมาข้างล่างอย่างนี้ แล้วเราก็จะมาล็อกเอาตรงนี้ไว้ นี่นะครับ นี่นะ จับไว้บีบอย่างนี้นะครับ บีบอย่างนี้ไว้แน่นๆนะครับ แล้วก็ใส่กระสุนเนี่ยจากตรงนี้เข้าไปนะครับ เดี๋ยวจะใช้ speed loader ในการเติมเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไม่ไม่เรียงลูกแล้วกัน คือกดลงไปเฉยๆเลยนะครับ เพราะปกติแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องเรียงให้มันสวยๆนะครับ ไม่เรียงก็ก็ยิงได้นะ แต่ถ้าเราเรียงมันก็จะเติมได้เยอะเท่านั้นเองนะครับ เวลาปล่อยก็ค่อยๆปล่อยนะครับ เราจะเราจะไม่ปล่อยดีดป๊าบไปนะครับ เราจะค่อยๆปล่อยนะครับไม่นั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีปัญหานะครับ ถ้าเราปล่อยแบบปึ๊บปล่อยปึ๊บอย่างเงี้ยเหมือนปืนลมฟึบเนี่ยโอกาสที่มันจะดีดลูกขึ้นไปแล้วก็ทำตรงเนี้ย ร้าวและแตกมีสูงนะครับเนี่ยการไม่เลี้ยงลูกก็จะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวดูว่ามันยิง ขัดหรือเปล่านะผมก็ไม่รู้นะแต่โดยปกติอะถ้าทางที่ดีเราควรจะ เรียงลูกทำอย่างนี้แล้วก็ สะบัดเรียงลูกแบบนี้เพื่อให้มันเรียงกันนะครับทางที่ดีแต่ถ้าไม่เรียงก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับอ่ะเราก็ใส่เข้าไป ปั๊บพอสปริงไอ้ตรงแม็กนั่นมันแข็งมากนะครับทีนี้เนี่ยไอการ safe สไลด์ตรงนี้นะครับมันไม่เหมือนปืนอัดลม นะครับมันต้องขึ้นลำก่อนมันถึงจะ safe ได้เดี๋ยวดูนะครับขึ้นลำ จริงๆขึ้นลำมือเดียวก็ได้เพราะเพราะว่าปืนพวกนี้มันสไลด์มันอะสามารถที่จะทำอย่างนั้นได้อยู่แล้วเนี่ยเราขึ้นขึ้นไปเงี้ยแค่มือเดียวก็ได้ปึ๊บเห็นไหม เหมือนที่ผมทำในคลิปอะจึ๊บอย่างนี้นะครับแล้วก็ปล่อยไปเพราะมันไม่ได้แข็งเหมือนปืนอัดลมไงมันแค่ดึงฟึบเข้าไปตอนที่ดึงมาเนี่ยอย่าไปดึงซ้ำนะครับมันดึงซ้ำอีกทีนึงลูกมันจะเข้าไปข้างในเลยนะครับทีนี้เราถึงจะสามารถ safe ตรงนี้ได้นะครับ safe ตรงนี้มันจะทำให้เราเนี่ยต่อให้กดหลังอ่อนเข้าไปเดี๋ยวดูนะครับผมกดหลังอ่อนเข้าไปแล้วก็ยิงอ่ะมันก็จะยิงไม่ได้อยู่ดีนะครับมันเป็นตัวไว้ safety สำหรับกรณีที่เราขึ้นลำแล้วถ้าเรากดก็เราก็ลงมาอย่างนี้นะครับมันก็จะสะดวกอยู่ตรงนิ้วโป้งพอดีเลยเนี่ยง่ายๆนะครับเราไม่กดหลังอ่อนมันจะยิงไม่ได้เหมือนกันนะครับตรงนี้ นะครับมันต้องกดตรงนี้ไว้ด้วยกำแล้วก็ยิงนะครับเดี๋ยวจะไปทดสอบ เอฟ พี เอส กันกับระยะให้ดูนะครับ สามร้อยหนึ่งมันจะมี blowback นะครับยิงไปนะ สามร้อยเจ็ดนะครับ สามร้อยสิบ สามร้อยสิบสามนะครับอ่ะเดี๋ยวไป test ระยะดูเป็น slow motion ดูบ้าง จากเมื่อกี้นะครับที่ทดสอบนะครับทั้ง เอฟ พี เอส นะครับความเร็วกระสุนแล้วก็ตัวระยะยิงเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า แน่ๆแหละคือน่าจะไปนู่นนะสักสามสิบเมตรบินตรงๆไปตีว่าสามร้อยนะครับก็ประมาณสักสามสิบนะครับสิบต่อหนึ่งโดยประมาณนะครับเฉลี่ยประมาณนี้นะครับจริงๆของปืนเจลก็ไม่ไม่ถึงนะ ของปืนเจลเนี่ยสามร้อย เอฟ พี เอส บางทีเรายิงได้แค่ประมาณยี่สิบสี่ซึ่งลูกมันจะแกว่งมากสะบัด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 ไปหมดเลยเพราะว่าลูกมันไม่มีน้ำหนักนะครับส่วนในกรณีที่กระสุนหมดนะครับมันจะค้างสไลด์แบบนี้นะครับเราก็มีสองวิธีนะครับในการปลดสไลด์นะครับหนึ่งก็คือปลดตรงนี้ลงมากับสองก็คือในกรณีที่เรายังไม่เลิกเล่นใช่ไหมครับ เราก็เติมลูกไปสักนิดนึงนะครับ เนี่ยอ่ะผมใส่ไปสักลูกหนึ่งนะครับแบบนี้นะครับ เราก็ใส่เข้าไปเลยอ่ะสมมุติเราเติมลูกเข้าไปไม่ใช่ลูกหนึ่งก็ได้หลายลูกก็ได้เติมเข้าไปปุ๊บใส่เข้าไปปุ๊บ วิธีที่หนึ่งที่บอกเมื่อกี้ก็คือปลดสไลด์ลงมาตัวนี้ วิธีที่สองก็คือดึงถอยหลังมานิดนึงครับ เนี่ยครับ มันก็จะทำให้ปึ๊บเข้าไปนะครับ การปลดก็จะเท่กว่าเดิมนะครับ นี่ก็ยิงไปครับ อ่ะเนี่ยก็ค้างสไลด์เหมือนเดิมนะครับ การเลิกเล่นนะครับ อย่าลืมนะครับ ถอดแมกกาซีนออกปึ๊บนะครับ แล้วก็ปลดสไลด์ลงมาเหมือนเดิมปึ๊บ แล้วก็ยิงทิ้งไปครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็แยกแม็กนะครับ กับตัวปืนเอาไว้แบบนี้นะครับ ตัวนี้มี hop up นะครับ สามารถถอดสไลด์ออกมาปรับได้นะครับ แล้วก็จะมีอะไรที่เป็นลูกสูบสำรอง ก็ไม่ค่อยพังหรอกครับ ถ้าเล่นดีๆนะครับ แล้วก็ไอตัวกรอบแม็กนะครับ แล้วก็ตัวก้านแทงการลูกกระสุนติด เราก็จะแยกไว้อย่างนี้แหละนะครับ แล้วก็เก็บนะครับ ซึ่งเขามีกล่องเก็บให้อยู่แล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ